ไปฟังเพลงเมื่อวานไปคอนเสิร์ตก็ดิ้น
ใช่
ดังดัง ชอบมากการร้องเพลง
อืม
เกิดมาพูดได้เลยเกิดมาปุ๊บถ้าร้องแอ้นี่เป็นเสียงดนตรีจะทำไง แอ้ <laughs> งงเลยเด้ สวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนเข้ามาด้วยนะครับ
6 ชั่วโมงนั้นน่ะเราได้วางความเครียดทุกอย่างแล้วแบบได้ไปนั่งฟังเพลงที่มันเป็นเพลงที่ไพเราะเสนาะหูแบบเป็นบุญหูอ่ะ พี่นันเขาส่งของไปให้น้องย่านะ ได้เลยค่ะส่งมาวันไหนเอ่ย
อะไร
ไม่รู้
ไหน
แล้วไปมันเป็นคอนเสิร์ตพี่ปานกับพี่ต่อสมชายเราจะได้ฟังเพลงพี่ปานแบบเต็มอ่ะ
เขาไม่ค่อยได้ฟัง
ได้ทุกเพลงอ่ะ
เขาไม่ค่อยได้ฟังเพลงพี่ปาน
ที่ต่อสมชายล่ะ
ฟัง
ต่อสมชายเขาพี่ต่อสมชายเขาไม่ค่อยได้ฟัง
โลกทั้งใบให้เธอคนเดียวเนี่ย
เออมันก็แบบมีไม่กี่เพลงไง แต่พี่ปานแบบโอ้โหหนูเป็นแฟนคลับเลยแบบเป็นแฟนคลับมานานแล้วแล้วคือแบบกรกฎาเหรอ
โอ้นานบอกพี่เวียนเลยเหรอ
ใช่ไงเขาก็เลยบอกว่าเขาท้องใหญ่แล้วแน่ๆแล้วเขาจะไปไหวหรือเปล่าตอนนั้นก็ต้องดูอีกทีนึง
21
ค่อยบอกพี่กอบ
คอนเสิร์ตพี่ก้อง23
เดือนไหน
เอาที่เขาให้ดูไงเทโทสมิธ
อ่า
กับพี่
แล้วแบบท้องใหญ่แล้วแน่กรกฎาตัวเองเสี่ยงมาก
เดี๋ยวไปดู Slot Machine
น่าจะแบบเท่านี้แล้ว8 เดือนแล้วอะ8
ชอบมาก
เดือน เลยนะ
Slot Machine ชอบมาก ลิงก็บอกพี่จ่ายด้วย ครับ
อยากไปอยากดูมาก
นะตัวเองขายหอยเขาหน่อยดีเขาจะกินละ
หื
ขายของเขาก่อนเลย
ไฟเบอร์ทุกคนเดี๋ยวจะปักตะกร้าให้แล้ว
นั่นแหละของเด็กครับราคานั่นแหละแต่ก็ไม่หลายราคาแต่เราเลือกละ ดีที่สุดไง ให้กับคาโลนะครับ
อืม คือก็ อยากให้พี่ๆเลือกมาให้มากกว่าค่ะแบบ อยากซื้ออะไรซื้อมาได้เลยนะคะก็เต็มที่ <laughs> แต่ว่าพวกหนูก็มี
แล้วแต่ความสบายใจของ
ถามว่าตอนนี้ของน้องครบไหม
ครบไหมก็
ถ้าเป็นของพวกของใหญ่ๆอ่ะครบแล้วพี่ๆของใหญ่ๆคือแบบหมายถึงแบบ
ครบหมดแล้วครบหมดแล้ว หมดแล้วเลยแหละไม่มีอะไร
ใช่
หมดครบหมดเลย
ข้อก็ได้แล้วแล้วก็ ที่นอนเตียง
ที่นอนเต้านมเตียงผ้าเช็ดตัวชุด่
ใช ก็แบบ
เครื่องปั๊มนมครบหมดเลยครับ
โต๊ะอาบน้ำอะไรเงี้ยครบครบหมดแล้วค่ะแต่ว่าถ้าซื้อมาอีกก็ไม่เป็นไรซื้อมาได้ <laughs> แล้วแต่พี่ๆอยากซื้ออะไรให้น้องเลยอันเนี้ยคือเราจะแบบ ไม่อยากไปรบกวนพี่ๆเยอะเอาง่ายๆคือเกรงใจแต่ว่าถ้าส่งอะไรมาก็ส่งได้เปย์ได้ยังเปย์ได้แล้วค่ะ
ใช่ ได้หมด
มีเปย์เนี่ยก็
แต่นู่นไปเอาอันนั้นนู่น
หนู คือหนู หนูเปข้างล่างเนาะมีแล้ว แล้วก็ตอนนี้คืออยากได้เปอยากได้เตียงนอนที่ติดกับเตียงพ่อเตียงแม่ข้างบน
เดี๋ยวไปซื้อเตียง
ใช่แต่เตียงเดี๋ยวพวกหนูว่าจะไปซื้อ
เดี๋ยวค่อยไปดู
ใช่อยากได้แบบเตียงไม้ที่มันแบบติดกับพ่อกับแม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบดูอีกทีนึง ที่นอนก็เดี๋ยวที่นอนก็เดี๋ยวจะไปดูอีกทีนึงแต่ว่าถามว่ามีแล้วก็มีนั่นแหละ แต่ว่าก็ข้างล่างข้างบนอย่างนี้ไงมันอาจจะต้องแบบซื้อแบบข้างล่างข้างบน
ครบแล้ว
เครื่องอุ่นขวดนม เครื่องอบ เครื่องอุ่นนม เครื่องอบขวดนมอะไรก็คือแบบมีครบหมดนะคะ ก็แบบได้
เอ้ายังบ่มีแต่อันล่างขวดนมอ่ะ
<laughs> ได้สปอนจากทางbaby girl
เบบี้กิว
เออ baby gift baby gift นะคะ คุณพ่อคุณแม่อยากจะช็อปตามก็เดี๋ยวจะแท็กให้ก็ดูได้เลย
เบบี้กิว ใช่ครับใครที่อยากชอบตามก็สามารถดูในคลิปได้ก็แท็กให้
ใช่เพราะว่าของเขาเยอะมากทุกคนแล้วคือแบบเขาก็ใจดีมาก baby gift อะแล้วก็
ชุด ชุดก็เป็นได้ของชโนชโนอา
สโนอาวนะคะ ก็แบบเป็นผ้าที่แบบ
ผ้าดีมากผ้าใยไผ่
ผ้าใยไผ่ใช่ดีมาก มีทั้งผ้าห่ม
ดูไหม มีเขาแกะอันหนึ่งมีนะมีเขาแกะอันผ้าเขาแบบโคตรดีมาก
ผ้าห่มเสื้อผ้า ผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ย มีค่ะ แต่ว่า ถ้าซื้อมาอีกก็ได้พี่ๆเพราะว่ามันได้ใช้เยอะอยู่แล้ว พวกหนูไม่ได้เอามาเยอะเกรงใจเขา
แล้วก็ที่ชับฉี่ แบบได้
อันนี้ที่ซับฉี่นุ่มมาก
ครบ ใช่ นุ่มมาก
นุ่มมากแบบคือทุกอย่างแบบดีหมดเลยคือคาโลแบบ วันนั้นไปงานอะทุกคนคือมีแต่คนเรียกเอาของ งงปะทุกคนบอกเอาอันนี้ไปเลยเอาอันนี้ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ชุดคุณแม่ก็ได้แล้วครับ
หนูก็เลยแบบคาโลคือ
ดู
เด็กมีบุญมาเกิด
นี่ ดูตัวนี้
อันนี้นิ่มมากค่ะทุกหูนิ่มมากนิ่มแบบนิ่มสวรรค์น่ะ
ดูแบบ เนี่ย
เนี่ย
ติดง่ายนะทุกคนแบบแปะปุ๊บติดเลย
นิ่มสวรรค์มากนิ่มนิ่มนิ่มแบบนิ่มอยากนอนแล้วก็
นิ่มมาก แล้วนี่มันไม่ใช่เป็นแบบอันนั้นแบบแตรดนะใช่หรอมันแบบติดแบบเหมือนผ้าติดกัน
ติดเหมือนผ้าปกติเนาะ
เนี่ยใช่
มันไม่เจ็บไม่หนีบเนื้อลูกด้วย
ดี ผ้าติดกันแค่นั้น
ไม่คันแน่นอนอะ
ไม่คัน
ดีมากทุกคนคือแบบของเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณแม่อยากได้พิกัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูจะแบบแท็กให้นะ
ขอถามอันที่ซักผ้าของเด็กตัวไหนหอมครับหอมแบบกลิ่นแบบเหมือนแป้งมันของอะไร
เออ
โทษ
อยากเห็นคาโรแล้วใช่ค่ะ อยากเห็นแล้วเหมือนกัน
ของ
อ่ะแล้วเราเอาอันนี้ตัวเองลองเอาอันนี้เราเทียบกับอันที่เขาเอฟมาถูกๆมันต่างกันจริงๆนะ
อะไร เอาเละ
ผ้ามันต่างกันจริงๆ
ผ้าต่างกันมาก นี่โคตรนุ่ม
ใช่นุ่มแบบนุ่มละมุนละไมอ่ะนุ่มปอกไม่ถูกอ่ะ เกิดเดือน ไหน
โคตรนุ่มเลย
สิงหาค่ะปลายสิงหา
เอาโปงกินไฟเบอร์มันก่อนนะทุกคนใครอยากสั่งสั่งได้นะ
แม่ยังแพ้อยู่ไหมคะแพ้อยู่
งั้นเดี๋ยวคุยไปฟังเพลงเมื่อวานไปคอนเสิร์ตก็ดิ้น
ใช่
ดังดัง ชอบมากการร้องเพลง เกิดมาพูดได้เลยเกิดมาปุ๊บถ้าร้องแอ้นี่เป็นเสียงดนตรีจะทำยังไง แอ้
<laughs>
งงเลยเด้ สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
อะไรอย่างเงี้ยแบบหนูก็เลยแบบคาโลคือ
ดูดูดูนี่
เด็กมีบุญมาเกิด
ดูตัวนี้
อันนี้นิ่มมากค่ะทุกหูนิ่มมากนิ่มแบบนิ่มสวรรค์น่ะ
ดูแบบ เนี่ย
เนี่ย
ติดง่ายนะทุกคนแบบแปะปุ๊บติดเลย
นิ่มสวรรค์มากนิ่มนิ่มนิ่มแบบนิ่มอยากนอนแล้วก็
นิ่มมาก แล้วนี่มันไม่ใช่เป็นแบบอันนั้นแบบแตรดนะไม่หรอมันแบบติดแบบเหมือนผ้าติดกัน
ติดเหมือนผ้าปกติเนาะ
นะ
มันไม่เจ็บมันไม่หนีบเนื้อลูกด้วย
ดี ผ้าติดกันแค่นั้น
ไม่คันแน่นอนอะ
ไม่ขัด
ดีมากทุกคนคือแบบของเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณแม่อยากได้พิกัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูจะแบบ
ขอ
แท็กให้นะ
ขอถามอันที่ซักผ้าของเด็กตัวไหนหอมครับหอมแบบกลิ่นแบบเหมือนแป้งมันของอะไร
เออ
โทษ
อยากเห็นคาโรแล้วใช่ค่ะอยากเห็นแล้วเหมือนกัน